สิบห้าแล้ว
สิบห้างวดแล้ว
จ้ะ
โอ้ สิบห้างวดแล้วยังไม่ทันได้หลุดเลยเนาะแม่เนาะ
ยังไม่หลุดเลย
จำได้เลยถ่ายกันตรงกอกล้วยสิบสองงวด
เออก่อนอืม
ผ่านมาแล้วสามงวดยังไม่ทันได้หนีกันไปไหนเลย สิบห้างวดซ้อนใช่ไหมแม่
จ้ะ
อืมไม่ธรรมดาเลยงวดนี้มาบนล่างเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้ฝันแม่นเด้เนาะแม่เขามาบอกสามหนึ่งแปดแม่นบ่แม่
อืม
สามหนึ่งแปด พูดอยู่นั่น
อืม สวัสดีครับสวัสดีแม่
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
พันธุ์นะครับผม
ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของแม่พันธุ์แล้วก็มาแสดงความดีใจเดี๋ยวเอาหลักฐานให้ เอฟ ซี ดูหน่อยเนาะเมื่องวดก่อนนะครับถูก ถูกบนล่างเลยใช่ไหมแม่เดี๋ยวแม่ยกให้ดูหน่อยแม่
จ้ะ
ที่ว่าเขามาบอกเป็นตัวสามหนึ่งแปดยังจำได้เลยเนาะ
สามหนึ่งแปดนี่จำแม่นตัวนั้น
แล้วก็เป็นเลขธูปนะแม่เนาะ
อืม
จ้ะ
ก็คือได้ทั้งสามหนึ่งแล้วก็หกห้า โอ้งวดก่อนเลขทูปนี่หกห้าแล้วก็เลขความฝันสามหนึ่งแปดใช่ไหมแม่
ใช่
ปาดเท่าเท่ากับเลขแม่นี่ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมแม่
ถูกข้างบนข้างล่าง
แม่ยกยกขึ้นอีกนิดหนึ่งได้ไหมแม่เออ
ถ้าเอฟ ซี ตัดเป็น
ถ้าตัดเป็นก็ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่
อ่าครับ เอาเอาลงก็ได้แม่ ก็คืออันนี้เป็นหลักฐานเก่าเนาะเมื่อกี้ที่คุณแม่นี่ให้ไว้งวดก่อนนะครับ
จ้ะ
แล้วมันถูกงวดที่เท่าไหร่แล้วแม่
สิบห้าแล้ว
สิบห้างวดแล้ว
จ้ะ
โอ้ สิบห้างวดแล้วยังไม่ทันได้หลุดเลยเนาะแม่เนาะ
ยังไม่หลุดเลย
จำได้เลยถ่ายกันตรงกอกล้วยสิบสองงวด
นั่นก่อนอืม
ผ่านมาแล้วสามงวดยังไม่ทันได้หนีกันไปไหนเลย สิบห้างวดซ้อนใช่ไหมแม่
จ้ะ
อืมไม่ธรรมดาเลยงวดนี้มาบนล่างเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้ฝันแม่นเด้เนาะแม่เขามาบอกสามหนึ่งแปดแม่นบ่แม่
อืม
สามหนึ่งแปด พูดอยู่นั่นแหละไปคุย
อืม
ค่ะ
กันตรงสามแยกอีก
เออย้ำแล้วย้ำอีกเนาะแม่เนาะ
ย้ำแล้วย้ำอีกบอกว่าให้ออกให้ออกสามตัวออกแค่สองตัวเนาะ
ค่ะ
อืม
ไอออกตัวที่แม่ไม่ชอบ <laughs> แม่ชอบตัว
อื ม
ตัวที่ชอบไม่ออก
ครับ เนาะก็คือกำลังคุยกันตอนนี้ฝนก็ตกพอดีถ้าถ้าเสียงเสียงฝนมันดังไงก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยเนาะ
ค่ะ
อ่านะครับก็คือว่าคุณแม่เนี่ยจุดธูปตรงนี้ได้ หกห้าสี่อีกแต้มหนึ่งจะได้สามตัวโต๊ดเนาะแม่เนาะ
ใช่
ขอตาที่บ้านแม่นมากเลยอยู่จุดอยู่นาก็แม่นจุดอยู่นี่ก็แม่นใช่ไหมแม่
อืม
แม่นเท่ากัน
โอ้ครับแม่นเท่ากันเลยแต่อยู่ไหนนี่ใกล้เคียงสามตัวมากที่สุดแม่
อยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านอยู่ที่ภูมิบ้าน
อ๋อ
จะเฉียดแต้มหนึ่งตลอด
อืม ครับ เอา เอฟ ซี ท่านไหนเนาะที่ว่าอยากร่วมค่าผลหมากรากไม้งานอัน จัดพิธีของอาจารย์น้อยก็ติดต่อเบอร์โทรได้เลยเนาะแม่เนาะเผื่อมีคนมีโชคมีลาภกับคุณแม่อย่างงี้นะครับผมแอดมินก็เชื่อนะครับว่าต้องมีคนถูกเนาะแม่เนาะ
ใช่ จ้ะ
ค่ะ
เออมีคนถูก
จ้ะ
คนดูอยู่นะ
เออ
เนาะค่ะเนาะ
มีคนถูกบ้างไหมแม่
ถูกเยอะอยู่
ถูกเยอะอยู่ อืมเขาว่าอย่างนั้นใช่ไหมแม่
โอ้ยเสียดายไม่ได้สามตัว
อืมแต่ว่าเขาตัดตัดเล่นอยู่เนาะแม่เนาะ
ได้แค่สองตัว เขาตัดไปแต่ก็มันก็หลายตัวเนาะเขาก็ได้คนละนิดละหน่อย
แม่จริงๆอืม อ่าแม่สวัสดีค่ะ
ตัวละยี่สิบ
เออ เขาได้คนละยี่สิบ
ยี่สิบสามสิบแล้วแต่กำลังทรัพย์เพราะว่า
อืม
เออ
ไปใส่แม่
เขาไม่ค่อยให้เซ็นกัน
อืมครับครับผม ก็คือเขาได้น้อยกันแต่ว่ามันถูกสองตัวเนาะแม่เนาะ
จ้าได้บนล่างสองตัว
อืมครับโอ้แต่ว่าถ้าทนถูกบนล่างก็ไม่ขาดทุนเนาะแม่เนาะ
ไม่ขาดถ้าขาดก็ขาดขาดจะจะขาดอีกขาหนึ่งขาหนึ่งก็ต้องได้กำไร
อืม
แต่ว่าเราใกล้สามตัวนี่หลายงวดแล้วนะคะ
ใช่ไหม
จ้า
เนาะ
อืม
มันจะขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งอย่างนี้แหละ
ของ ครับ ของคุณแม่นี่หวิดถูกสามตัวมาสองสามงวดแล้ว
เลขถูก บิดบิด
อืม เออหวิดหวิดแต่ว่าถูกสองตัวนี่บนล่างหลายงวดเหมือนกันเนาะแม่เนาะ
จ้า
สิบสี่สิบห้างวดซ้อนแล้วนะครับของคุณแม่เนาะ อืม ครับวันนี้ก็มาแสดงความดีใจก็มาถามชุดต่องวดของคุณแม่ไหนว่าคุณแม่ฝันดีแล้วใช่ไหมแม่
เมื่อคืนฝันว่าทุ่งนาเขายกบ้านสองหลัง หลังหนึ่ง ยกในนา อีกหลังหนึ่งยกอีกนาหนึ่งนาที่ติดกันของ ที่เขาขึ้นตำบลสี่เหลี่ยมเขาอยู่หมู่สาม
อืม
ก็เลยว่าเอ๊ะ แล้วทำไมมายกบ้านติดกับนาฉันตรงนี้ ก็ง่ายเลยจะได้ขอใช้น้ำด้วยเขาว่างี้ในความฝัน
อืม
เออไม่เป็นไรหรอกเราไม่ห่วงน้ำอยู่แล้ว ใครอยากใช้ก็มาเอาท่อมาต่อใช้ไปเลยในความฝันพูดกันอย่างนั้น แม่ก็ตื่นขึ้นมาเนาะนอนตีสองแล้ว ตื่นขึ้นมาก็เกือบหกโมงตีห้ากว่า
ค่ะ
ทีนี้ หลานก็ชวน พี่เขยก็ชวนไปบ้านกรวด เลยถือโอกาสไปซื้อไม้ตื่นขึ้นก็ไปเลย อยู่บ้านเพิ่งจะมาให้อาหาร บริวารหมาแมวเมื่อกี้นี้
อืม
ก็เลยว่าเอ๊ะแม่จะตีตัวไหนดีเนาะ ถ้าเป็นภาษาลาวเขาจะว่าเพื่อนหาเพื่อนหก
อืม
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ก็สองหลัง เอา เอาคร่าวๆไปก่อนนะ เอฟ ซี เอา หกห้าสองไปก่อน
อื
หนึ่งหางเนาะ
ม ครับ
ตีความฝัน
ตีความฝันของคุณแม่เมื่อคืน
จ้า
ฝันคืนทับงวดเลยบอกแม่
ทับงวดเลย
โอ้
ตอนตีสองแม่ฝันหลับลงก็ฝันเลย
ครับ อ๋อเห็นคุณแม่บอกว่าจะฝันแม่นคืนทับงวดกับคืนโค้งสุดท้ายใช่ไหมแม่
ถ้าคืนโค้งสุดท้ายวันออก
เออ
อย่างนั้นแหละ
ครับ
ตอนตอนกลางๆก็ไม่ให้เกินสามวันให้หลัง
ค่ะ
เหมือนวันนั้นอ่ะ สามหนึ่งแปดเนี่ย
ครับ
ให้หลังมาสามวันหรือสี่วันนี่
อืม มันแล้วแต่บางช่วงบางช่วงก็ฝันแม่นมากเลยใช่ไหมแม่
จ้ะ ถ้าเขาบอกเป็นตัวนะ
อืม
ตัดซื้อสองตัว
ครับ
ค่ะ
สามตัวไม่ค่อยจะมาให้
อันนี้เหมือนฝันว่าเขามาขออยู่ด้วยอย่างงี้ใช่ไหมคะแม่
อืม
เขาบอก เขามาชวนไปเที่ยวเนาะวันนั้น มาขออยู่ด้วย ไม่ได้ว่ามาขออยู่ด้วยนะ
มาขอใช้น้ำด้วยอย่างงี้เนาะ
มาขอใช้น้ำด้วย
อืม
อืมค่ะ
ปลูกตรงนี้แหละขอใช้น้ำด้วยเด้อก็เออก็เอาท่อมาต่อเอาไม่เคยหวงหรอก เกี่ยวกับทุ่งนา ก็เลยว่าเออตื่นขึ้นมาแล้วมันก็สว่างแล้วเนาะพี่เขยเขาก็โทรมาว่าจะไปไหมบ้านกรวดน่ะ วันนี้แม่ไปเอาปุ๋ยเอาไม้มาทำคอกน้องควายให้เสร็จแล้วก็ไปเอาปุ๋ยมาใส่รอบสุดท้าย
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะตั้งท้องแล้วเนาะ
อืม
ก็เลยถือโอกาสติดรถกับเขาไปเขาไปแต่เช้าเขาเพิ่งได้กลับตอนบ่ายเมื่อกี้นี้
อืม
มาถึงแป๊บนึงแอดมินก็มาถึง
ครับ
คุณแม่ก็เลยตีเป็นหกห้าสองใช่ไหมคะแม่
ก็เลยว่า ใช่ ก็เลยตีเอาหกห้าสอง
หรือว่าไปสลับเอาก็ได้ใช่ไหมคะแม่ หกห้าหกสอง
หกห้าสองเก้าห้าสองด้วยไหมแม่ เนาะ
จ้า
หกห้าสองเก้าห้าสองกันไว้สักตัวหนึ่งเนาะแม่เนาะเผื่อมันกลับหัวกลับหาง
จ้า
สังเกตลัทธิคุณแม่จะไม่ค่อยเหมือนใครเนาะแม่เนาะ
แม่ก็ตีตามความฝัน
เออ ตามลัทธิเจ้าของเนาะแม่เนาะ
จ้า
เป็นไรเออเอออะไรนะเออเออโอ้โอ้
มันเอานิ้วนิ้วจีบเข้านะเออ
โอ้เล็บก็ออกไม่ได้เออเออเออ
เขาไม่จีบเล็บ
ดูดิ
เออ ตามลัทธิคุณแม่ สังเกตที่คุณแม่ตีเลขแม่นนะเป็นเพราะลัทธิของคุณแม่เนาะแม่เนาะ
จ้า
เออที่มันถูกถูกมาเนี่ยสิบสี่สิบห้างวดนี่มันเป็นลัทธิของคุณแม่โดยตรงเลย ถ้าให้คนอื่นตีไม่ได้ตีแบบนี้ใช่ไหมแม่
เขาก็จะตีไปอีกอย่าง
เออ ของใครของมันเนาะแม่เนาะ
จ้า
คุณแม่ก็เลยว่าชอบตัวนี้หกห้าสองเก้าห้าสองเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ๋อนะครับสิบสิบสี่สิบห้างวดนี้มันไม่ธรรมดาแล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
สิบห้างวดซ้อนเนาะแม่เนาะ
ถ้าแม่ตีความฝันออกหมดนะก็คงจะได้สามตัวทุกงวดนั่นแหละ
เออ
แต่แม่ก็โง่โง่แม่ตีได้แค่สองตัว
แต่ว่าถ้าตีแม่นๆนี่มันไม่ใช่มันจะยี่สิบงวดแล้วบ่แม่ เนาะที่แอดมินมาถ่ายนะเนาะ
เมื่อก่อนใช่เมื่อเมื่อตอนไปเอาตาฟ้าผ่าน่ะไปขอก็ตาฟ้าผ่า
อืม
ตอนนั้นก็ฝันแม่นแต่ไม่ได้นับเพิ่งมานับตอนไปขอตาที่นาเราเนาะ
ครับ อืม
ค่ะ
เริ่มนับแต่งวดนั้นเนาะจนจนถึงงวดนี้นี่สิบห้างวดซ้อน
จ้า จ้า
โอ้นะครับ
แล้วสำหรับการจุดธูปในงวดนี้คุณแม่จะจุดอยู่ที่บ้านหรือว่าที่นาคะแม่
แม่ต้องปรึกษากับลูกก่อนว่าเขาจะว่างพาแม่ไปทุ่งแม่ก็อยากไปขอตาท่านท่านก็มาเข้าฝันวันนั้นท่านก็มาเข้าฝันนะเกี่ยวกับทุ่งนาเนาะ
ค่ะ
ตอนที่ใกล้ๆหวยจะออกอ่ะ
อืม
อืม
เมื่อคืนก็ฝันเกี่ยวกับทุ่งนา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ฝันเกี่ยวกับหนองน้ำเพราะว่าศาลปู่นี้อยู่ติดกับหนองน้ำใช่ไหมคะอืม
อยู่ติดสระน้ำสระน้ำของแม่นั่น
อืม
เอามาสร้างไว้ใกล้ๆตรงนั้นท่านจะได้ร่มรื่น
อืม
ค่ะ
ก็เลยว่า เอ๊ะทำไมถึงฝันเห็นคนมาขอใช้น้ำด้วย
อืม
ก็เลยไม่หวงหรอกเอาไปเถอะ
หรือเพิ่นมาเอิ้นให้ไปขอเลขบ่จักแม่
นั่นแหละ
อืม
เนาะ เพราะว่าหนองน้ำ เพิ่นก็อยู่ข้างหนองน้ำนะคะ
จ้ะ
แล้วเป็นคนแก่ไหมคะแม่
คนรุ่น เท่าแม่สีนี่แหละ
อืม
ไม่แก่หรอกเท่าไหร่เนาะ
ผู้ ผู้หญิงหรือผู้ชายคะแม่
ผู้หญิง นาติดกันน่ะนาทางบ้านสี่เหลี่ยมทางตำบลสี่เหลี่ยมเขามีนาติดกับนาแม่น่ะ
อืม
ตรงนั้น มาปลูกบ้าน
ก็คือใน ในความเป็นจริงเขายังมีชีวิตอยู่เนาะแม่เนาะ
ยังยังมีชีวิตอยู่ มาปลูกบ้านหลังใหญ่เลยนะ ปลูกหลังไม้อย่างหลังใหญ่นี่สวย ทีนี้ เออได้บ้านแล้วไม่ได้น้ำใช้จะขอใครเนาะแม่ก็เดินไปเห็นพอดีเขาบอกเลยว่า
อืม
ยาย เขาพูดภาษาพื้นบ้านเนาะ
ค่ะ
ยายข่อยขอน้ำใส่น้ำเจ้าเนเด้อเพราะว่า
อืม
ข่อยยังบ่ทันได้เจาะได้ขุด
ค่ะ
เออเอาไปโลดเอาท่อมาต่อเอาแม่ก็ว่าอย่างนี้
อืม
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 บ้าน บ้านไม้ใช่ไหมคะแม่ที่เขาทำ
บ้านไม้หลังใหญ่เลย เหมือนบ้านเราที่เขายกบ้านหลังใหญ่ๆนั่นแหละว่าอู้
ค่ะ
อืม
บ้านเธอทำไมสวยยังมายกตอนไหนนี่ในความฝันคุยกับเขา
อืม บ่แม่นมีผู้มาอยู่ขออยู่นำศาลตาบ่เนาะ
อืม
จะมาขอ
<chuckles>
โอ้โหลุก
เออ
ค่ะ
จะมีบริวารที่ไหนมาขอติดตามอยู่ด้วยก็ไม่รู้แหละ
เออ ศาลที่อาจารย์น้อยไปตั้งให้น่ะบ่แม่
ใช่
เพราะว่าศาลใหญ่มากเลยนะคะ
อืม ถ้าจะมาอยู่นี่จะเป็นใครแม่
ก็ลูกหลานเขตเขตนั้นน่ะ
ลูกหลานเพื่อนหรือเปล่าเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม
เดี๋ยวต้องรอถามเขาสื่อสารกันดูก่อนลูกน้อยก็สื่อสาร ว่าจะเป็นลูกหลานเขตทางไหนตะวันออกหรือว่าทางทิศเหนือ เพราะลูกหลานเขาเยอะนะ
อืม
เข้ามาเป็นขบวนเลย เมื่อก่อนที่
อืมค่ะ
อืม
ยายเล่าให้ฟัง ขบวนหนึ่งน่ะคือขนสมบัติลงมา เหมือน พูดแล้วขน เหมือนที่เขาให้เอาสมบัติมาไว้ เป็นเสบียงไว้ภายภาคหน้า
อืม
ค่ะ
ลักษณะอย่างนั้น
อืม ก็คือตั้งแต่คุณแม่ไปอยู่ที่นา คุณแม่ฝันเห็นผีนามาเรื่อย ๆ เลยใช่ไหมคะแม่ ฝันเห็นปู่
ถ้าจะไปนอนเล่นน่ะ สมมุตินะ ถ้าไปเลี้ยงควายแม่ไปนอนเล่นอย่างนี้
ค่ะ
มันเผลอนอนเลยเวลาที่จะเอาควายเข้าคอก
อืม
ก็มีนกมาร้องเตือน
ค่ะ
นกแหละส่วนมากเป็นนก จะเป็นนกกระปูดมั่งเป็นอีกามั่งเราก็รู้สึกตัวว่าเออควายก็นู่นถึงเกือบถึงบ้านแล้วนะเราเผลอนอนในในเปลเนาะที่ไปผูกไว้
อืม
จะเป็นลักษณะนั้นน่ะ
ครับ
ท่าน ท่านก็ดูเราทุกวันนะถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นท่านก็จะ
เออ แล้วก็คอยดูคอยบอกตลอดเนาะแม่เนาะ
คอยดูคอยบอก อืม
เออ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางความฝันของคุณแม่ด้วย เดี๋ยวจะพาไปจุดธูปอยู่นาเนาะแม่เนาะ
อืม
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแม่ครับ อันนี้เป็นแนวทางต่องวดของแม่พันธุ์นะครับ ยังไงท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับ หกห้าสอง เก้าห้าสอง นะครับ เสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ มีโชคมีลาภทุกๆท่านเลยนะครับ ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ